สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง SEM หรือแบบจำลองสมการโครงสร้างนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็น สถิติตัวหลักนะครับของ LISREL LISREL ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะวิเคราะห์แบบจำลองสมการโครงสร้างหรือ SEM นะครับ เราก็มาดูกันนะ ในการวิเคราะห์นะครับแบบจำลองสมการโครงสร้างเราจะเริ่มต้นตั้งแต่นะครับ วิธีการทำมีได้หลายแบบตั้งแต่เขียน syntax ไปจนถึงใช้ simplest syntax หรือจะใช้เป็น LISREL project นะครับ หรือจะ simplest project ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ เพิ่งใช้ SEM ใหม่ๆ ก็อาจจะเลือกใช้ Path Diagram ครับ ก็จะง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาปุ๊บนี่เราก็มาตั้งชื่อ Path Diagram ครับ ผมจะใช้คำว่า test นะครับ 01 นะครับ พอเราได้นะครับ Path Diagram แล้วนะครับ เราก็ มาเลือกตัวอะไรครับ Setup ครับ เลือกผมไม่จำเป็นต้องมาตั้งชื่อนะ กลุ่มก็ไม่ต้องนะครับ เริ่มต้นที่ variable เลยนะครับ แล้ว variable ก็เลือกตัว ข้อมูลครับ ข้อมูลผมจะ ใช้ตัวไหนดีนะครับ ผมจะวิเคราะห์ เอา seven construct ตัวนี้แล้วกันนะครับ ตอบโอเคครับ อันนี้ก็คือข้อมูลนะครับ ผมจะทำตัวแปรแฝงละนะครับ อันนี้ก็นะครับ pay แล้วก็ use นะครับ แล้วก็ abuse นะครับ Useful นะครับ แล้วก็ joy นะครับ แล้วก็ผมจะใช้เป็น information นะครับ จากนั้นก็ next นะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ต้องมาเลือกตัวแปรที่เป็น ปัจจัยภายในนะครับ ก็จะมี 3 ตัวนะครับ ส่วนตัวชี้วัดตัวนี้ก็จะมี joy มี useful นะครับ ผมไม่ใช้ทั้งหมดนะ แล้วก็ inform นะครับ โอเคนะครับ ที่เหลือเป็นปัจจัยภายนอกนะครับ เรามาเริ่มทำกัน แล้วก็นะครับดึงตัวแปรมานะครับ ตอนอื่นก็ดึง pay มานะครับ pay 1 pay 2มันจะมีเครื่องมืออยู่ด้านข้างนี่นะครับ ผมใช้ตัวเล็กๆหน่อยนะ เพราะว่าไดแกรมน่าจะใหญ่นะครับ use แล้วก็เป็น abuse นะครับ จากนั้นก็มี useful useful ตัวที่ 1 useful ตัวที่ 2 useful ตัวที่ 3 มี joy นะครับ การวางตำแหน่งนะครับ เราก็วางดีๆนะ <laughs> เพราะ มันนะครับ ถ้าวาง เปปะนะ สเปะสปะมันก็อาจจะได้โมเดลไม่สวยนะครับ ต่อมาครับก็เป็นอะไรครับ play นะครับ เป็นตัวแปรแฝง use นะครับ แล้วก็เป็น abuse แล้วก็เป็นตัว useful เป็น joy นะครับ แล้วก็เป็น information นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาใช้ อะไรครับ หัวลูกศรนะครับ โยงความสัมพันธ์นะครับ อันนี้ก็คือมาตรวัดของมันนะครับ อันนี้ในส่วนของมาตรวัดก็ครบแล้ว ทีนี้โครงสร้างครับ ตัวนี้ส่งผลต่อตัวนี้ ตัวนี้ส่งผลต่อตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ส่งผลต่อตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ส่งผลต่อตัวนี้นะครับ แล้วเมื่อมันมีประโยชน์ก็สนุกครับ นะครับ ไดอะแกรมก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็อาจจะขยายดูนะครับ เพราะผมบีบให้มันเล็กลงจะได้ดู ตัวอย่างได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็คือ ไดอะแกรมที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็พร้อมแล้วนะครับ ก็ไปที่นะครับ Setup แล้วก็ Run ด้วย Simple Syntax นะครับ อันนี้ก็ได้ syntax มาแล้วนะครับ ผมก็จะนะครับกด run จุ๊กนะครับ เราก็จะได้ไดแกรมมานะครับ มันจะให้เป็นภาพไดแกรมมาแล้วก็นะครับโมเดลผ่านไหม นะครับ ก็โมเดลผ่านนะครับ ได้ p value 0.16นะครับ โมเดลกับ ข้อมูลมีความสอดคล้องกันแรมเซียน้อยกว่า 0.05 นะครับ อันนี้ก็คือโมเดลของ SEM นะครับ ก็ ดูค่านะครับ standard นะครับ ค่า factor loading นะครับสูงกว่าจุด7ก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้สูงกว่าจุด7ทั้งหมดเลยนะครับ ใช้ได้วัดใช้ได้นะครับ ดูว่าอิทธิพลเส้นทางมัน sig ไหมดูที่ค่า t นะครับ มี 2 เส้นนี้ไม่ sig ครับ 2 เส้นนี้ไม่ sig นะครับ t น้อยกว่าจุด05 1.96 นะครับ มีการปรับโมเดลไหมมีไม่มีคำแนะนำตรงนี้นะครับ แต่ไม่ปรับก็ได้เพราะว่าโมเดลมันผ่านแล้วนะครับ โมเดลมันผ่านแล้วนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างในการวิเคราะห์แบบจำลองสมการโครงสร้างนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากนะไม่ยากนะครับ เราสามารถนำลองไปปรับใช้ได้นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ